เตรียมน้ำไปต้มโมกะพอตกันค่ะทุกคน เทให้ถึงขีดน็อตด้านในด้านล่าง อันนี้ล้นไปนิดนึงเรียบร้อยแล้วพอดีพอดีเลยไป ต้มกาแฟกัน ว้าวเนียนละมุนใส่ลงไปในนี้ละแถมเบาๆโอ้เดี๋ยวนี่ใส่กระดาษแผ่นกรองฟิลเตอร์ด้วยดีกว่า ไป โอ้ไว้ให้เรียบร้อย เดี๋ยวตั้งเตากันเลยจ้า อย่าลืมเร่งไฟนะ แล้วก็รอค่ะทุกคน ได้กลิ่นคาราเมลแรก โอ้ยหอมมากอุ๊ยออกแล้วเริ่มออกแล้ว นี่ไง โอ้แล้วก็ จะเสร็จแล้วจะสงบแล้วจ้าปุดนิดนึง เดี๋ยวเจอกันนะ สวัสดีค่ะทุกคนกำลังสู้รบกับเด็กเด็กเอ๊ะเหรอ เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วอุ้ย ยังหอมกาแฟอยู่เลยหอมขึ้นมาข้างบนนี่เลยพี่จะไปกับแม่ไหมจะไปแหววดื้อๆนี่ ฮะ จะไปกับแม่ไหมคะใจหางอย่างแรงอ่ะกระโดดลงไปเลยจม หนูไม่ได้ดื้อหนูหิวแม่ก็อุ้มหนูอยู่นั่นแหละเนาะ โอ้กินเลยค่ะลูกแม่ทำกาแฟก่อนนะ ปรากฏว่าฝนตกชีไม่ลงมาค่ะ แต่วันนี้นี่อยากกินน้ำมะขามโซดาหรือก็จะเอามาใส่กาแฟเลยดีกว่า ฝนตกยังไงก็จะขอเป็นเมนูเย็นนะ เพราะฉะนั้นนี่ เดี๋ยวเท ใส่ เดี๋ยวนะ ใส่แก้วเจ๊กใส่แก้วไว้เดี๋ยวเราจะไปใส่ตู้ฟรีซค่ะคุณนี่ตู้ฟรีซทำให้เย็นก่อน เทจนเกลี้ยงเลยเนี่ย ใส่ตู้ฟรีซไว้ยังไม่พอเดี๋ยวไปหาน้ำแข็ง ไปเอาน้ำแข็งบนบ้านกันจะไปดูเด็กด้วยเอ๊ะวันนี้กาแฟของเราก็จะเป็น กาแฟอะไร กาแฟน้ำมะขาม โซดาค่ะทุกคนเอามาอีกรอบแมมแมมก็หมดพอดีจะเอาแมมแมมอีกเหรอคะ มาแล้ว ท่านเอาอาหารให้เจ้านายกัน โอ้เมื่อกี้มามืดตื้อๆเนาะ อ๋อเจ้านาย ให้เขามีความสุขอยู่กับการกินการนอนอยู่บนบ้านไปถ้าแบบว่าฝนตกก็เป็นแบบนี้เลยไม่ลงไปกับแม่แล้วไปเราไปเอาน้ำแข็งกัน กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนค่ะ เรียบร้อยน้ำแข็งของเรา ใส่แก้วเลยจ้ะง่ายๆแล้วก็เท น้ำมะขามก่อนเนาะ แล้วตามด้วยโซดา น้ำมะขามนี่ก็ใช้สำเร็จ เลือกน้ำมะขามที่ผลิตจากมะขามแท้นะใส่แต่เกลือไม่ใส่น้ำตาล แต่น่าจะเป็นมะขามหวานแต่ถึงเปรี้ยวนี่ก็ไม่กลัวเพราะว่าเจอกาแฟแล้วกลมกล่อมดีแล้วก็นี่โซดา มาเอากาแฟของเราออกมา วันนี้ตู้ฟีดนะ ไอเย็น เว้ยอะไร ว่าไปไหมจะหอมทะลุ <laughs> หอมรอละ แล้วก็ ครบทุกสิ่งอย่างนะ น้ำมะขาม กาแฟ เข้มๆนะช็อตเอสเปรสโซ่เลยน้ำแข็ง แล้วก็โซดา มาค่ะหิวแล้วมาทำกันเลย
เทไปเลยอุ้ย ตรงนี้เจือจางบ้างแล้ว แล้วเดี๋ยวเราใส่โซดานิดนึงเนาะ โซดา เปิดกันเปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ทุกคนช่วยด้วย ได้แล้ว เทไปเลยจ้า อุ้ยเว้นที่กาแฟนิดนึงความปุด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 ของโซดา กาแฟเย็นฉ่ำๆเทแล้วนะอุ้ย ไม่ได้รองจ้า นี่แต่เขาแยกสีน้ำมะขามกับ กาแฟ อุ้ยหอมมากเลยทุกคน และตามระเบียบแต่ไม่เยอะนะทีนี้เดี๋ยวรีบถ่ายรูปก่อนซ่าๆอยู่เลยอ่ะ
อุ้ยยังมีฟองปุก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 สวยงามไงล่ะ กาแฟน้ำมะขามโซดาของนิด ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคนตามระเบียบ กินด้านบน กาแฟเข้มละมุนมากแต่ว่ามีซ่ามาด้วยอ่ะ ซ่าโซดาฟองก็ปุกปุกปุกขึ้นมาอุ้ย เย็นสดชื่นอร่อย หอมมากๆเลยกาแฟ เข้มถึงใจแต่ไม่ขมนะ แล้วก็ไม่เปรี้ยวด้วยไหนๆลองดูข้างล่างก่อน ข้างล่างน้ำมะขามมีแอบเปรี้ยวนิดๆนะ ถ้าใส่แต่เกลือไม่เยอะเดี๋ยวลองคน คนให้เข้ากันจ้า ไงล่ะ ตามคาดเลยความเปรี้ยวหาย หวานกลมกล่อมแล้วแบบมีซ่าๆเย็นๆด้วยอ่ะอร่อยสดชื่น ถ้ากินแบบ ตอนร้อนๆนี่นะโอ้ย จะดีมากเลยอันนี้ขนาดกินตอนฝนตกนะ <laughs> โอ้ยแต่อร่อยอ่ะ กลมกล่อมมากมากแล้วมัน ซาซาซาเย็นถึงใจเลยอ่ะ กาแฟกับ ขมเปรี้ยวๆเข้ากันได้เสมอ แป๊บเดียวเองเกลี้ยงแล้ว ต่อแก้วสองไหมทุกคนเอาฟ้าร้องแล้ว <laughs> มาค่ะลองทำดูนะคะสดชื่นมากเลยค่ะ